ยืนหนึ่งด้านเต้นท์รถมือสองคุณภาพดี มาริโอ้มอเตอร์ รถสวยลำดับที่ หนึ่ง การันตีด้วยรางวัล The Best CEO สองพันยี่สิบสอง ยังคงยืนหนึ่งด้านผู้จัดจำหน่ายและรับซื้อรถยนต์มือสองคุณภาพดี ที่ได้รับการยอมรับจากผู้ซื้อทั่วประเทศอย่างต่อเนื่อง ส่วนกระแสสภาพเศรษฐกิจในช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาได้อย่างไม่น่าเชื่อสำหรับเต้นท์รถมือสอง มาริโอ้มอเตอร์ รถสวยลำดับที่ หนึ่ง เจ้าของสโลแกนแค่มีบัตรประชาชนใบเดียวก็ออกรถได้ พร้อมจัดไฟแนนซ์ให้คุณถึงหน้าบ้านและอนุมัติใน สิบ นาที ของผู้บริหารคนเก่งคุณวัชรพัฒน์โชติทวีภัทรกุล ที่นอกจากจะเป็นเจ้าของธุรกิจรถยนต์แล้วนั้น ยังพ่วงด้วยตำแหน่งประธานชมรมรถยนต์มือสองจังหวัดปทุมธานีอีกด้วย และล่าสุดขอตอกย้ำความมั่นใจให้กับลูกค้า และผู้ซื้อรถยนต์ด้วยการคว้ารางวัลใหญ่แห่งปี จากสหชมรมร่วมพัฒนาไทย เครือข่ายองค์กรภาคีสื่อและประชาชน กับรางวัล The Best CEO สองพันยี่สิบสอง ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา ณ โรงแรมอมรีดอนเมืองกรุงเทพค่ะ
ผม โดมวัชรพัฒน์โชติทวีภัทรกุลนะครับ ซี อี โอ ผู้ประกอบการรถยนต์มือสอง ภายใต้ชื่อ มาริโอ้มอเตอร์ ครับ
ค่ะวันนี้ได้รับรางวัลรู้สึกไงบ้างคะ
ก็รู้สึกเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจกับธุรกิจรถยนต์มือสอง
อืม
ด้วยนะครับนะครับ
จากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมามีผลกระทบต่อธุรกิจรถยนต์มือสองบ้างไหมคะ
ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่โชคดีนะครับ ในธุรกิจรถยนต์มือสองเนี่ยเผอิญว่า ถ้าได้รับผลกระทบเนี่ย ถือว่าเป็นส่วนน้อย
อืม
อ่าเพราะว่าในหลายๆผู้ประกอบการเองถ้า ถ้ามีการปรับตัวเรื่องของการใช้สื่อออนไลน์ เรื่องของโซเชียลอะไรพวกนี้ครับ ก็จะสามารถประคองธุรกิจไปได้นะครับ
อืม
แล้วก็เผอิญว่าโชคดีที่ผมเรียกว่าเอ่อมีประสบการณ์กับวงการนี้มา เรียกว่าเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว
อืม
นะครับก็ทำให้ให้ให้รู้ว่าเดี๋ยวมันจะเป็นสถานการณ์ยังไงต่อไปนะครับอืม
อืมแสดงว่าที่ผ่านมาทำให้เรารู้เลยว่าในเรื่องของธุรกิจเกี่ยวทำผ่านออนไลน์มันก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน
ถูกต้องเลยครับ แล้วก็ต่อไป โควิด ต้องขอบคุณโควิดจริงๆแล้วนะ ทำให้ทุกคนเนี่ยพัฒนา
อืม
ตัวเองพัฒนาศักยภาพตัวเองให้ให้รู้จักการใช้สื่อออนไลน์มากยิ่งขึ้น
อืม
ถูกไหมครับ อ่า นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเลยก็คือเราเอง มันจะเจอเขาเรียกว่า อ่า ต้องพัฒนาตัวเองให้ให้ก้าวสู่โลกดิจิทัล โลกแห่งความเป็นโซเชียล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ได้นะครับ
เต้นท์รถของเราแตกต่างจากเต้นท์รถมือสองอย่างอื่นยังไงบ้างคะ
อ่า มาริโอ้มอเตอร์นะครับ เป็น อ่า เขาเรียกว่าเป็นรถยนต์มือสองที่เราขายรถมือเดียวป้ายแดงทั้งเต็นท์เลย
อืม
นะครับ แล้วก็มีการรับประกันสูงสุดถึง สิบ ปี หนึ่งแสน
ค่ะ
กิโลเมตร คือเป็นการสร้างความ เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับ ตัวลูกค้าเองนะครับ แล้วก็
อืม
นอกจากการรับประกันที่สูงขนาดนี้แล้วเราก็ยังมีเรื่องของการ ปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นหลักสคบปปงหรือเรื่องของการมีใบการันตีรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับไมอะไรพวกนี้ครับว่าถ้าหากว่าผู้บริโภคซื้อไปแล้วเรายินดีรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับพร้อมกับเงินชดเชยให้อีกหนึ่งล้านบาทนะครับถ้าเกิดว่ารถที่ร้านเราตรวจสอบภายหลังแล้วพบว่ามีการ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับไมมาครับผม
ค่ะออก
อืม
ตรงจุดเนี้ยค่ะ
รถยากไหมคะ
อะไรนะครับ
ออกยากไหมคะถ้าเกิดจะไปออกรถที่ที่ศูนย์เนี้ยค่ะ
ตอนนี้มีแคมเปญถ้าคุณมีบัตรเครดิตนะครับใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้แล้วนะครับจ่ายเงินแค่
อืม
หนึ่งพัน บาทและแถมมีโปรโมชั่นเด็ดๆเลยนะ
ค่ะ
โปรช่วยผ่อน หนึ่งพัน บาทตลอดอายุสัญญา
อืม
สมมุติว่าคุณผ่อนเจ็ดปีนะครับก็เท่ากับว่าเราช่วยผ่อนให้คุณไป แปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับง่ายๆนะครับเริ่มต้นผ่อนแค่
อืม
สามพัน กว่าบาทผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์อีก
ค่ะ ตรงจุดเนี้ยค่ะอยากทราบว่าในบางทีถ้าเขาไม่สะดวกที่จะแบบมาดูรถที่หน้าเต็นท์เนี้ยค่ะเรามีคำแนะนำออนไลน์อะไรยังไงบ้างคะไลฟ์
อืม
ตอนนี้เรา
สดอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมคะ
อ่าคือตอนนี้เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านแล้วก็มี
อืม
บริการส่งรถให้ถึงที่ตัวนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับอ่านะครับทั่วประเทศเลยนะครับเรามีรถให้เลือกมากกว่าสองร้อยคันนะครับมีมีบริการมากกว่าสามสาขาในจังหวัดปทุมธานีนะครับแล้วตัวผมเองนะครับเป็นประธานชมรมรถยนต์มือสองในจังหวัดปทุมธานีนะครับเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่ารถยนต์
ค่ะ
คุณภาพเกรด A พรีเมียมที่คุณจะได้รับไปต้องเป็นของดีของแท้ของจริงอย่างแน่นอนครับ
สุดท้ายอยากให้ฝากช่องทางการติดต่อสักนิดนึงค่ะ
อ่านะครับติดตามเพจ มาริโอ้มอเตอร์ ได้นะครับที่ มาริโอ้มอเตอร์ รถสวยลำดับที่หนึ่งนะครับหรือ ดับเบิลยู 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 ดอท มาริโอมอเตอร์ ดอท เน็ต ครับหรือ แอท ไซน์ เอ็ม เอ อาร์ ไอ โอ เอ็ม โอ ที โอ อาร์ ครับผมอ่านะครับเพราะฉะนั้น อย่าลืมนะครับ คิดจะซื้อรถยนต์มือสองนะครับ ดูที่ มาริโอ้มอเตอร์ ก่อนตัดสินใจทุกครั้งนะครับ รับรองว่าโปรโมชั่นที่ท่านจะได้ไป ไม่มีที่ไหนแน่ที่กล้าให้คุณมากได้มากเท่านี้ครับเพราะเราให้คุณมากกว่าคำว่ารถยนต์มือสองครับ